พืชผลทางการเกษตรที่มีราคาตกต่ำอีกหนึ่งตัวอย่างที่บอกไปก็คือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ทางด้านของกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดเชียงรายครับเขาได้มีการรวมตัวกันยื่นหนังสือต่อผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเพื่อที่จะช่วยหาทางออกเรื่องผลกระทบราคาข้าวโพดตกต่ำครับ ที่ศาลากลางจังหวัดเชียงรายกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์กว่าหนึ่งร้อยคนจากตำบลแม่ยาวตำบลดอยหางและตำบลแม่ข้าวเอ่อแม่ข้าวต้มนะครับอำเภอเมืองเชียงรายนำโดยนายสมคิดพินโยเดินทางเข้ามายื่นหนังสือต่อผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเพื่อขอให้เร่งหาทางออกต่อสถานการณ์ราคาข้าวโพดที่ตกต่ำปัจจุบันนั้นเหลือเพียงแค่ สามถึงสี่ บาทต่อกิโลกรัมเท่านั้นจากเดิมที่เคยอยู่ในระดับเจ็ดบาทโดยข้อเสนอครั้งนี้ครับมีอยู่สี่ข้อก็คือกำหนดมาตรการดูแลราคาข้าวโพดให้คงที่เจ็ดบาทต่อกิโลกรัมที่ความชื้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เปิดเวทีเจรจาร่วมกันระหว่างรัฐผู้ประกอบการและเกษตรกรเพื่อหาทางออกในระยะสั้นและระยะยาว ให้โรงงานอาหารสัตว์กลับมาเปิดรับซื้อในราคาที่เป็นธรรมและจัดหามาตรการช่วยเหลือเร่งด่วนแก่เกษตรกรที่ได้รับผลกระทบ
ภายหลังการยื่นหนังสือนายประสงค์ล่าอ่อนรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เป็นตัวแทนรับเรื่องพร้อมยืนยันว่าจังหวัดจะเร่งนำข้อเรียกร้องเข้าสู่การประชุมและส่งต่อให้รัฐบาลพิจารณาอย่างเร่งด่วนเพื่อหามาตรการช่วยเหลือและสร้างความมั่นคงทางรายได้แก่เกษตรกรซึ่งตั้งความหวังว่าการสื่อสารปัญหาในครั้งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการหาทางออกร่วมกันทั้งในด้านการประกันราคาการบริการขออภัยค่ะการบริหารจัดการตลาดและการสนับสนุนการผลิตที่ยั่งยืนค่ะ
ครับก็ต้องดูภาพรวมทั้งระบบด้วย